อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้เดี๋ยวมูนิราจะมาอัปเดตเรื่อง พอดีมาคลอดน้องนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่ห้อง suite room เนาะในห้องใหญ่เนาะแต่ว่ามูนิราก่อนหน้านี้มูนิราก็อยู่ห้อง เล็กไปแล้ววันนี้หมอก็เลยให้ย้ายมาอยู่ห้องใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ ครัวนี้จะเป็นห้องน้ำอ๋อน่าจะไม่ใช่ห้องน้ำน่าจะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็จะเป็นโซฟาค่ะ นะคะ จะเป็นโซฟา ยาวมากเลยค่ะ เป็นโซฟาไว้ต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมนะคะ ส่วนมูนิล่านอนตรงนู้นนะคะ กับ น้องนะคะ ค่ะ ค่ะก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่มาอัปเดตให้ดูนะคะ นี่ซาร่า อันนี้จะเป็นอาหารเที่ยงนะคะ lunch time นะคะ จะเป็น lunch time วันนี้กินซุปไก่แล้วก็ เป็นไก่นะคะอันนี้ก็จะเป็น แป้งเนาะกินกับไก่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตแตงกวานะคะ ค่ะ ค่ะ นะคะ อัปเดตแล้วนะคะ มูนิล่าได้คลอดน้อง เมื่อตอนวันที่ 14 นะคะ ประมาณช่วงเวลาตีหนึ่ง ตีหนึ่ง 23นะคะ ตีหนึ่ง 23 นาทีน้องมีน้ำหนัก 3,200 กรัมนะคะ ใน 3,200 นะคะ 200 นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ปวดแผลมากเลย นี่น่าจะเป็นห้องน้ำนะคะ เรามาดูห้องน้ำกัน จ้า ห้องน้ำนะคะ นี่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ ค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้มูนิราขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีเนาะตอนกลับบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์จ้า